ความโคตรลับตัดตอนนะคะพี่เข้ม
ครับ
ได้เห็นที่แบบว่าชาวเน็ตเขาบอกว่าช่วยพาพี่เข้มไปตัดผมหน่อยค่ะ
ล่าสุด
อ๋อ เข้มตัดผมกี่โมงเหรอ อันนี้มันเข้มถ่ายภาพยนตร์พุทธานาคีครับถ่ายหนังของพุทธานาคีมันด้วยต้องเป็นสีผมสีนี้แล้วก็ผมต้องยาวมันจะเป็นแบบย้อนยุคมากๆอะไรเงี้ยก็เลยต้องไว้ผมยาวครับ
ถ่ายหนัง
ยังตัดไม่ได้เนาะ
ยังถ่ายไม่ได้ครับยังถ่ายไม่ได้ยังถ่ายไม่จบเลย
เออ
คือเรามีเหตุผลของการที่ไม่ตัด
ใช่ใช่ใช่ทุกการกระทำมีเหตุผลหมดเลยครับ
เออ
ถ้าลูกนี้เข้มว่าไงบ้างลูกนี้กับตัวเองชอบไหมเอ่ย
จริงหลายๆคนก็ชอบนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะคุ้นเคยกับผมสั้นของผมจะเป็นแบบส่วนใหญ่เป็นแบบผมเซ็ตสั้นหรือว่าผมตัดสั้นอยู่ตลอดเวลาพอมาเป็นลุคนี้ก็มันมีการเปลี่ยนแปลงของบุคลิกเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนตัวก็ชอบครับ
เอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แบบอยากให้เราตัดอะไรอย่างเงี้ย
มีเป็นสองส่วนครับบางส่วนก็บอกว่าชอบบางส่วนก็บอกอยากให้ตัดเพราะดูเวลาที่มันไม่ได้เซ็ตเนี่ยมันจะดูโทรม
อืม
มันจะดูโทรมหน่อยอะไรเงี้ยครับซึ่งผมอยู่บ้านปกติผมก็ไม่ค่อยได้แบบยุ่งอะไรกับตัวเองมากมายก็ปล่อยแบบธรรมชาติของตัวเองในช่วงพักผ่อนอะไรเงี้ย สระตลอดซึ่งเวลาทำสีอะผม
แรงมาก
สระด้วยนวดด้วยแต่ผมไม่รู้วิธีเพราะว่าผมเพิ่งมาสนใจในการดูแลเส้นผมเพิ่มเติมนี่แหละครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาใช้อะไรหมักไม่รู้ว่าเขาดูแลผมยังไงดูแลผมยังไงเพราะว่าปกติสระเสร็จปุ๊บมันก็จะฟูมันก็จะแห้งพอทำสีมันจะแห้งได้ง่ายมันจะกรอบได้ง่ายอะไรเงี้ยซึ่งการถ่ายทำของเรามันอยู่ที่ประมาณ3 เดือนแล้ว ในคิวถ่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยยังไม่ได้แบบทำสีกลับ ทำสีคืนมาเป็นสีดำเหมือนเดิม
ซึ่งพอหลายคนเขาห่วงว่าแบบพอเราไว้
ดูแลยาก
กลัวจะไม่หล่ออะไรเงี้ย
ผมยาว มันโซมันไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยต้องเรียนเซ็ตผมด้วยไหม
ไม่ต้องเรียนอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่จริงๆความหล่อไม่หล่อให้มันอยู่ใน character ของภาพยนตร์เราดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาออกงาน
เราคิดว่าเราเป็นคน เออ
มันก็จำเป็นแหละครับเราก็ต้องใช้ช่างใช้อะไรที่เขา รู้จักว่าถ้าเกิดว่าเป็นผมยาวเขาต้องเซตยังไงเซตยังไงเขาจะรู้วิธีแต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนว่างช่วงไหนอยู่ที่บ้านผมก็อยากปล่อยเซอร์ปล่อยแบบสบายๆไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขามากอะไรเงี้ย
แล้วปกติเราคิดว่าตัวเองเป็นคนหล่อไหม
ผมเป็นคนเท่ผมว่า เพราะว่าจะถ้าเกิดว่าหล่อทุกวันนี้คนหล่อเยอะ
อ๋อ
เลยแบบอยากเท่เท่ดีกว่าอะไรเงี้ยเท่ดีกว่าแต่คนจะมองไปไทยบ้านแล้วหลังๆอ่ะมองไปแบบสนุกสนานแล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
เข้มปอยแดงนี่ปอยแดงด้วยปะ
ผมเลิศค่ะอันนี้
ไม่ใช่
ทำ
เราเท่เราเท่เราบอกว่าเรา
หนัง
อ๋อลืม
เท่เออเราเท่เราเท่
ในหนังเหรอคะหรือว่าไงปอยแดงน่ะ
ด้วยครับมันมีช่วงแบบช่วงลบช่วงอะไรเขาก็จะแบบว่ามี พอไม่รู้ว่าเขาบอกไปยังว่าผมเล่นเป็นอะไรอะ ก็ต้องรอไปติดตามแหละมันก็จะมี character ของเฉดสีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคิวถ่ายหมดเราจะตั้งใจจะไปตัดไหมหรือว่าเราชอบ
ชอบแบบนี้
จริงๆก็อยากไว้แบบนี้ไปเลยสักระยะหนึ่งเพราะว่าพอไว้มันก็จะมีความเซอร์เข้ามาอยู่ในตัวความเท่มันก็จะแบบค่อยๆเกิดขึ้นบางอย่าง
ทรงนี้แล้ว เออ
ในความรู้สึกที่เข้าใจเองเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยมีใครชมผมหรอกครับผม
เออ
โอ้ย
ก็จะพยายามชมตัวเอง
เอาจริงๆน้อยใจไหมบางทีบางคนว่าเอ้ยเข้มไม่หล่ออะไรเงี้ยน้อยใจไหม
มันก็
กันไว้กันไว้
ฮึบไว้ฮึบไว้ก่อนฮึบไว้ก่อนเออฮึบไว้ก่อนเออเออฮึบไว้ก่อนเออ
เท่
เออ
เท่
เดี๋ยว
เท่เท่
แต่ตอนแรกเขาบอกว่า
ลืม
ตัดผมกี่โมงเขาจะถามว่าเท่กี่โมง
เท่เออมันหลังๆจะเป็นดารากี่โมงจะเท่กี่โมงจะตัดผมกี่โมงหลังๆต้องใช้เวลาด้วยเหรอครับ
เออ
แต่ว่าสีผมเนี่ยคือน้องนิลินท้าทำเขาเรียกอะไรท้าทำสี
นี่ลินน่ะอยากทำคือก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบมาถามผมว่าถ้าเกิดว่าทำเฉดสีนี้หนูสวยไหมสวยไหมผมบอกว่าสวยเหมาะกับหนูมากหนูทำไปเลยมันทำแล้วดีแล้วเลิศมากลูก พอไปถามพี่หนิงบอกไม่ได้ดูแกแดดแล้วความฝันก็จบแหละแล้วผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวพี่ทำเองอะไรเงี้ยเดี๋ยว
เออ
คือเราเป็นทีม spoil น้องอย่างเงี้ยหรอ
ก็ใส่ spoil เพราะน้องทำออกมาแล้วมันน่ารักจริงๆเหมาะกับน้องมากๆจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องการเจาะหูเรื่องอะไรมันคือแฟชั่นถ้ามองว่ามันเป็นแฟชั่นมันคือแฟชั่นแต่พี่หนิงเขาก็กลัวว่าคือตอนนี้นิลินก็อยู่ในช่วงที่วัยกำลังจะโตกลัวว่า
เออ
หลายๆคนมองเข้ามาการแบบสมวัยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มองได้หลายๆหลายๆด้าน
กลัวไหมเดี๋ยวพี่หนิงเขาจะไม่ให้เราเข้าใกล้กลัวนะแล้วเรา
นิลิน
ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมวางแผนเรามัดข้อไม้ข้อมือกันแล้ว
spoil น้องขนาดนั้น เออ
ใช่ไม่ได้หรอกผมต้องอยู่กับน้องไปตลอด
แสดงว่าเป็น
จะมีแฟนก็ต้องรอน้อง
โอ้
โอ้ย
ย
จริงปะเนี่ยอันนี้เรื่องจริง
เกิดเกิดน้องไม่มีแฟนทำไงอ่ะ
ก็ผมก็ยาวๆผมชินแล้วดูแลน้องไปครับ
อ๋อหมายถึงไว้ผมยาว ไว้ผมยาว
<laughs> ไม่มีแฟน
ไว้ผมอยากเป็นเพื่อนน้อง
ไม่มีแฟนยาวๆ
อ่ะแต่เราต้องสกรีนไหมถ้าเราห่วงน้องขนาดเนี้ย
เออ
โอ้โหมัน จริงๆถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงวัยที่มันเหมาะสมถ้าผมก็เชื่อแหละว่าน้องก็คงมีรูปแบบในการดูของตัวเองแหละว่าแบบไหนใช่แบบไหนไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันอีกนานนะก่อนน้องจะโตขนาดที่แบบว่าอยู่ในวัยเหมาะสมอีกนานครับอีกนาน
อืม แล้วของเราน้องต้องสกรีนไหม
สกรีนฮะแค่บอกว่าพี่เข้มพี่ ไลฟ์สดกับคนนู้นคนนี้ไม่ได้นะพี่จะนู่นนี่น้องก็จะบอกว่าดูพี่เข้มจีบสาวไปทั่วเลย
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะแล้วเมื่อกี้
พี่ไม่ได้จีบมันคือการ PK กันเข้ามา
อ่
เออ
แข่งกันพูดเล่นกันได้รู้จักกับคนนู้นคนนี้
า
หลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันก็อธิบายให้น้องฟังก็กว่าจะเข้าใจก็นานใช้เวลานาน
ทำไมน้องเขาถึงมองว่าเราเป็นคนเจ้าชู้อย่างเงี้ย
จีบสาวเออ
หลายๆคนชอบมองว่าผมเป็นคนแพรวๆซึ่งจริงๆผมเป็นคนตลก
เออ เออ
ใช่ไม่ใช่คนแพรวๆอะไรเลยครับ
แล้วเกิดวันหนึ่งนิรินทร์อยู่ๆเดินออกมาแฉเข้มหัสวีร์เนี่ยกลัวไหม
ผมมีเรื่องเยอะกว่า
โอ้ย
ผมมีความลับของหลายๆคนเยอะกว่า
นิริน โอ้ย
ถ้าแลกกันคนละเรื่องผมว่าผมชนะ
โอ้อันนี้คือมั่นใจแล้ว
มั่นใจมันก็เลยแบบมีเพื่อนเพิ่มไม่ได้แล้วก็เพื่อนหายจากเราไม่ได้เพราะถ้าหายไปสักคนนึงเนี่ย
เออ
ผมหลายๆคนก็คงต้องออกจากวงการ
โอ้
เราลองเอ่ยชื่อมาสักคนสิว่าถ้าคนเนี้ยเออ
แค่จั่ว แค่จั่วแค่จั่ว
ว่าคนเนี้ยแบบอย่านะ
ผมมันแลกเริ่มไม่ได้เพราะว่าทุกคนที่อยู่ในแก๊งอ่ะ
เออ
ความลับเยอะกันทั้งนั้นนะฮะ
อ่า
เขาไม่ใช่คนดี100%แล้วไม่ใช่คนชั่วแบบ100%แน่นอนครับ
อ่ะยูโรยังไงยูโรพระเอกคนนี้ยังไง เพื่อนเราคนนี้เป็นยังไง
เป็นคนดีครับ
เออ
เพื่อนผมเป็นคนดีฮะ
เออ
อ้าวคิดไหมว่าถ้าไปถามยูโรว่าเข้มเป็นยังไงจะได้คำตอบว่า
ยูโรไม่กล้าพูดหรอกครับ
อู้
เออ
เพราะเรื่องของยูโรก็ไม่ใช่น้อย
โอ้ย เลิศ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 
ไม่แผ่วเลยนะไม่แผ่วเลยนะ
ๆว่าพวกเราใช้ชีวิตแบบเต็มที่ครับเต็มที่กับทุกรูปแบบทุกที่ทุกครั้งที่ได้ออกไปใช้ชีวิตอ่ะจะแบบเต็มที่มากๆ
ซึ่งหลายคนก็แบบว่าพอแบบเราไม่ได้ไปทำนู่นทำนี่ในอยู่กับ กิจกรรมกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เอ้ยภาพลักษณ์พระเอกเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นช่วงแหละครับเพราะว่ามันเป็นช่วงคือเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นในทุกๆวันเราก็แบบไปแบบช่วงงานช่วงอะไรที่เราได้อยู่ในพื้นที่ที่มัน ปลอดภัยและสบายใจพื้นที่กับพี่ก้องเราก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยและสบายใจเราเล่นกับเพื่อนๆเราไม่ได้แบบไปมั่วซั่วหรือว่าไปเขาเรียกว่าอะไรเกินขอบเขตของความอยู่ในแก๊งของเราอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนผมก็นั่งนิ่งๆอยู่ใน safe zone ของตัวเองอยู่ในโซนของตัวเองอะไรเงี้ย
นั่งไงนะคะนั่งนิ่ง
ก็
เจ็ดโซน
นั่ง น้ำลายบูดอยู่คนเดียวเพราะว่าไม่ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะแต่เพียงแค่ กิจกรรมของเราเยอะ
เออ
กิจกรรมของเราเยอะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วภาพมันก็ออกมาแบบทีๆอะไรเงี้ย
เออแล้วใน part
ถามว่าเป็นกังวลไหมไม่ได้ถึงขนาดนั้น
นักแสดงตอนนี้เราก็อิสระเต็มตัว
อิสระเต็มตัวแล้วครับ
เออมันเป็นยังไงบ้างพอชีวิต ตอนนี้ต้อง
มีเวลามากขึ้นครับมีเวลาในการวางแผนชีวิตของตัวเองมากขึ้นมองหาอนาคตของตัวเองมากขึ้นได้เรียบเรียงตัวเองได้มากขึ้นในการใช้ชีวิตแล้วก็วางแผนของตัวเองว่าอยากจะทำอะไรได้มากขึ้นอย่างเงี้ยช่วงจังหวะเวลามันจะมีมากขึ้น
เออ เออแต่อย่างกับโอกาสช่องอย่างเงี้ย
โดยธรรมชาติ อะไรนะ
ได้ข่าวว่ายังมีอีกละครอีกหนึ่งเรื่องที่รอเออ
อีกหนึ่งเรื่องครับอีกหนึ่งเรื่องถึงบอกว่าเราไม่ได้ออกด้วยการแบบทะเลาะกันเราก็ยังนี่ก็ยังคงเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ สร้างผมขึ้นมาแล้วก็ให้โอกาสผมมาดีมากๆเราก็ยังคงมา ทำงานร่วมงานได้ตลอดเวลา ใช่ครับ
เพราะว่ากี้ยังขอละครอีกเรื่อง
หลายๆคน ยังขอละครผู้ใหญ่อยู่
<laughs> ของพี่วี่ครับของพี่วี่แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเข้ามาเราก็มาร่วมกันพิจารณาอีกรอบหนึ่ง
เออ หลายคนบอกว่าเอ้ยเข้มเป็นพระเอกที่แบบว่าเอ้ย วางตัวดีวางแผนมาดีในการแบบว่า ถึงแม้ว่าจะหมดสัญญากับช่องก็ยังมี สัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ครับเป็นคือจริงๆเข้มกลัวการที่บอกว่าออกมาแล้วเป็นการทะเลาะกันออกมาแล้วมันมีชื่อที่อยู่ในรูปแบบของความอกตัญญูเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยดีในเรื่องรูปแบบของเราเราก็พยายามปรึกษาคุยกับทุกผู้ใหญ่ทุกคนทั้งทุกค่ายแล้วก็ของผู้ใหญ่ที่ช่องเองปรึกษาจนได้คำตอบเดียวกันว่าโอเคผมถ้าเกิดว่าผมออกมาประมาณอย่างนี้เป็นแบบไหน เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์มันก็เลยยังคงเหมือนเดิม
แสดงว่าก่อนหน้าที่
ไม่ได้แบบ
ข่าวระดม ตุ้มตามอันนั้นก็คือเครียดเหมือนกัน
ก็ มันก็เครียดแหละมันก็เครียดในรูปแบบที่มีการพาดพิงถึงครอบครัวมีการนู่นนี่นั่นเข้ามาคือบางคนเขาไม่ได้อยู่ในห้องประชุมที่เราพูดคุยกันกับผู้ใหญ่เขาก็จะแปลสารบางอย่างที่มันผิดเพี้ยนไปได้เยอะอะไรเงี้ยก็มีเครียดในเรื่องนั้นอยู่ แต่พอเราได้พูดคุยได้อธิบายบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถพูดคุยได้ เราก็สบายใจขึ้นในรูปแบบที่ทุกคนน่าจะเข้าใจนะอะไรเงี้ย
หลังจากที่ได้พูดไปแล้วได้กลับไปอ่านคอมเมนต์ ต่างๆที่แบบ
บ้างครับบ้างครับก็อ่านบางมุมเขาก็เห็นด้วยบางมุมก็ยังคงรู้สึกเสียดายอะไรเงี้ย
มี
แต่ก็จะบอกว่าเราไม่ได้หายไปไหนนะเราก็ยังคงมาร่วมงานมาทำงานทุก
อืม
เขาเรียกว่าอะไร ทุกปีใหม่ทุกอะไรเราก็ยังคงเข้ามาหาผู้ใหญ่ที่เราสนิทเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะสนิทกับที่นี่การออกไปเริ่มต้นในการทำงานใหม่เราก็ค่อนข้างที่ตื่นเต้นแล้วก็มีความกังวลของตัวเองอยู่เพราะว่าเราไม่คุ้นชินที่นี่ก็ยังคงเป็นที่ที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยและคุ้นชินกับที่นี่มากๆอะไรเงี้ย
มีคำไหน
ใช่ใช่ใช่
เออเลย
อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดฟ้าพยับจบก็จะเหลืออีกเมืองแก้ว ที่เราต้องมาทำงาน
อ๋อ ก็ยังสามารถแบบว่าเอ้ยเดินทางมาโปรโมทมาทำกิจการกับ
ใช่ใช่ใช่ ได้เหมือนเดิมครับได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมแล้วก็ทุกงานที่กำลังจะเข้ามาเราก็ต้องดูแหละว่าเราอยากทำมันจริงๆไหมเพราะว่าช่วงที่เราอยู่ เราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ดูความเหมาะสมให้แต่พอออกไปแล้วเนี่ยเราต้องมาดูเองว่าความเหมาะสมที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะเริ่มต้นในผลงานของตัวเองในการออกไปมันจะเป็นยังไงก็จะมาพิจารณาด้วยตัวเองมันก็จะยากขึ้นหน่อย
มีแบบว่าเอ้ย first priority ต้องเป็นแบบช่องเจ็ดไหมอะไรเงี้ย
ไม่ครับต้องดูที่ทางที่เราไม่ที่คนไม่เคยเห็นดีกว่าให้มันแบบเปลี่ยนมุมมองหรือว่าเปลี่ยน character ของตัวเองไปเลยจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
วางภาพแบบว่าเอ้ย เข้มหัสวีร์ต้องไปในทิศทางไหนแบบหลังจากนี้อะไรเงี้ย
จริงๆเข้มถนัดในเรื่องของสายการแสดง ก็คงอยู่ในรูปแบบของภาพยนตร์ซีรีส์หรือว่าอะไรที่ติดต่อเข้ามาในรูปแบบที่เราอยากจะทำในความรู้สึกที่เรายังไม่เคยสัมผัสเราก็อยากจะทำในรูปแบบที่เขา อยู่กันแบบการเจรจากันว่าเราสามารถทำอะไรได้เพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
ตอนนี้สิ่งแบบ passion แรกที่แบบถ้าเสนอมาแล้วอยากทำก็คือ
ภาพยนตร์ครับภาพยนตร์ผมอยากเล่นภาพยนตร์
ก็ได้เล่นอะไรเงี้ย
ได้ใช่ครับได้เล่นแล้วก็มันยังมีอีกหลายอันที่คือภาพยนตร์กับละครการถ่ายทำมันจะค่อนข้างที่แตกต่างกันมากๆแล้วพอได้ไปเล่นภาพยนตร์เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบในรูปแบบเนี้ยการสรุปจบในช่วงเวลาแค่1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันเป็นการเล่นแบบ เข้าใจอะไรมันต้องแบบกระชับทุกอย่างความรู้สึกต้องเรียบเรียงยังไงมันจะแตกต่างจากละครไปเลยเราก็กำลังตื่นเต้นกับภาพยนตร์
แล้ว
ซึ่งภาพ
พุทธานาคีถ่าย
ถ่ายไปค่อนข้างเยอะแล้วครับแต่ก็ต้องรอในเรื่องของ CG
ซึ่งภาพยนตร์เรื่องแรกก็ประเดิม แบบผู้กำกับ
ผู้กับพี่ออฟ
เออ
พี่ออฟ
แล้วก็คือ
จริงๆมี on air อยู่ที่ฉายอยู่ตอนนี้ก็ Why We Love
อ่า
ที่อยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่ตอนนี้ก็อันนั้นเป็นเรื่องแรกแล้วก็ของพี่ออฟก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็ Why We Love ก็จะเป็นร่วมสมัยถ้าคุทานาคีก็จะสร้างด้วยความเชื่อเลยก็จะแตกต่าง character ก็จะฉีกไปอีกแบบนึง
การทำงานกับพี่ออฟเป็นยังไงบ้างเพราะไม่น่าจะเป็นคนที่เคยเจอ
สนุกพี่ออฟ เรื่องเล่าเยอะ
เรื่องอะไรเยอะ
คือปกติผมก็ติดตามผมมาเป็นแฟนคลับในเรื่องของการกำกับของพี่ออฟอยู่แล้วแล้วทีนี้พอพี่ออฟติดต่อมา ก็ตัดสินใจรับแล้วมันยิ่งเป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับพญานาคหรือพญาครุฑเราก็ค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วมีความเชื่ออยู่พวกนี้อยู่แล้วอินอยู่แล้วแล้วพอได้ไปร่วมเล่นการทำงานก็สนุกพี่ออฟก็เป็นคนสนุกสนานมีเรื่องเล่าในวัยรุ่นในช่วงวัยรุ่นในการปล่อยวางในการละสังขารตัวเองเป็นแบบไหนเข้าใจโลกยังไงเล่าให้ผมฟังมันก็ยิ่งแบบสนุกเข้าไปอีกพี่แดงก็ใจดี พาไปดูบอลพาไปทำมีหากิจกรรมให้เล่นอะไรเงี้ยทำอยู่ตลอดเวลาสนุก
แล้วเราจะเดินตามทางพี่ออฟหรือเปล่า
แบบที่ <laughs> heat stroke กันเหรอ
โอ้ยไม่ใช่
เดินตามทางยังไงอ่ะ
เข้ม
ผู้กำกับอะไรเบื้องหลังอะไรอย่างนี้
ผู้กำกับ
อ๋อกำกับเหรอ
เออ
ศึกษาครับ <laughs> เดินตามทางพี่ออฟมีทางอะไรให้เดินตามอ๋อกำกับใช่ไหม
อึ้งเลยอ่ะ
หรือว่างานเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
เอาไงเบื้องหลังศึกษาพยายามศึกษาแหละครับแต่ว่าพี่ออฟก็จะ ก็ ศึกษาครับคอยศึกษาถามว่าอยากเป็นไหมตอนนี้ออกมาทำให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้นในรูปแบบของการแสดง เก็บเกี่ยวไปก่อนใช่ครับ
โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะแก
ขอบคุณครับ
พี่ออฟสะดุ้งนะ
จะลุกไง
เพราะชอบพูดเรื่องนี้
เออ
พี่ออฟชอบพูดเรื่องนี้สิ
อ๋อ
ใช่ชอบพูดเรื่องนี้
เป็นที่สโตกกันเหรอ
แกชอบให้แซว
อ๋อเหรอ
ชอบให้แซวให้ผมแซวอ่ะชอบมาก
เขาชอบพูดเรื่องนี้ เรียบร้อยไหมจ๊ะ ร้อยนะ
อ่ะพี่เข้มถอยหลังนะครับ
เข้มตรงนี้นะคะ
อ่ะพี่เข้มตรงนี้จ้ะ โอเค
พระเอกสุดหล่อ